ทุกอย่างในจักรวาลอะรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะมันก็คือพลังงานพลังงานหนึ่งแล้วจิตใต้สำนึกของเราอะมันสำคัญยังไงอันนี้ฟังให้ดีนะคะเพราะเราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนได้และต้องเปลี่ยนที่จุดนี้แหละชีวิตคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วก็ไม่ใช่กรรมนำพาค่ะมันคือเรื่องของจิตใต้สำนึกและ Quantum Field ล้วนๆเลยค่ะวันนี้ครูจะมาปลดล็อกความลับนี้ให้ฟังกัน Quantum Field มันคือพลังงานที่แผ่กระจายไปในจักรวาลและมีอยู่ทั่วไปหมดเลยมันเหมือนมันเหมือน Wi-Fi ของจักรวาลทุกอย่างในจักรวาลอะรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะมันก็คือพลังงานพลังงานหนึ่งคุณส่งสัญญาณแบบไหนออกไปคุณก็ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาแล้วจิตใต้สำนึกของเราอะมันสำคัญยังไงอันนี้ฟังให้ดีนะคะเพราะเราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนได้และต้องเปลี่ยนที่จุดนี้แหละจิตใต้สำนึกอะค่ะมันคือส่วนที่ควบคุมความเชื่อมันคือส่วนที่ควบคุมร่างกายอัตโนมัติของเราอะไม่ว่าจะเป็นหายใจการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายจิตใต้สำนึกจะเป็นตัวควบคุมทุกๆอย่างเลยและสำคัญมากที่สุดเลยก็คือสิ่งที่จิตใต้สำนึกเชื่อซึ่งจิตใต้สำนึกเนี่ยมันไม่แยกแยะว่าอะไรจริงหรือไม่จริงดังนั้นถ้าจิตใต้สำนึกของคุณอะมันเต็มไปด้วยความเชื่อความมั่นใจคุณก็จะลงมือทำทุกสิ่งอะด้วยความมั่นใจและกล้าหาญแต่ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณมันเต็มไปด้วยความกังวลความกลัวความสงสัยคุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งเหล่านั้นน่ะกลับเข้ามาฟังถึงตรงนี้แล้วลองสังเกตตัวเองดูว่าใช่หรือเปล่าดังนั้นจิตใต้สำนึกค่ะมันคือเครื่องส่งสัญญาณไปยัง Quantum Field หรือ Wi-Fi ของจักรวาลค่ะและที่สำคัญก็คือจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันส่งคลื่นออกไปตลอดเวลาไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะคือมันไม่ได้ส่งเฉพาะตอนที่เราคิดมันไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันคิดว่าฉันโชคดีฉันคิดว่าฉันจะทำสำเร็จและจิตใต้สำนึกจะส่งไปตามนั้นนะคะคุณจึงเห็นหลายๆคนที่พยายามใช้กฎแรงดึงดูดอ่ะเฮ้ยแต่ทำไมมันมันเหมือนวนลูปกลับที่เดิมเพราะจิตใต้สำนึกของคุณมันไม่ได้เชื่อด้วยจิตใต้สำนึกอ่ะไม่ได้เข้าใจว่าอะไรถูกอะไรผิดนะคะแต่สิ่งที่มันเข้าใจคือความถี่ค่ะถ้าคุณกลัวความล้มเหลวจิตใต้สำนึกของคุณส่งคลื่นความถี่ไปยัง Quantum Field ค่ะแล้วสุดท้ายผลลัพธ์ที่ถูกดูดกลับมาคือความล้มเหลวถ้าคุณโฟกัสที่ความสำเร็จคลื่นความถี่ที่คุณส่งออกจากจิตใต้สำนึกไปยังสนามพลังงานหรือ Wi-Fi ของจักรวาลหรือ Quantum Field ก็จะดึงดูดผู้คนโอกาสและในที่สุดคือผลลัพธ์ของความสำเร็จค่ะวิธีง่ายๆนะคะที่จะฝึกจิตใต้สำนึกให้ทำงานร่วมกับ Quantum Field สร้างภาพในใจเห็นภาพในสิ่งที่คุณอยากได้ต้องการเห็นมันให้ชัดรู้สึกให้ได้ว่าได้ครอบครองมันอยู่แล้วรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของของสิ่งที่คุณต้องการจำไว้ให้ดีนะคะจิตใต้สำนึกเข้าใจภาพและอารมณ์มากกว่าคำพูดค่ะเมื่อนึกภาพได้แล้วรู้สึกได้แล้วใช้คำพูดเพื่อส่งเสริมพลังเข้าไปอีกค่ะห้ามพูด ว่าฉันไม่มีเงินเงินไม่พอไม่มีปัญญาซื้อหรอก เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเป็นว่ามันเป็นไปได้สำหรับฉันฉันกำลังดึงดูดมันเข้ามาและที่สำคัญจงอยู่ในโหมดที่พลังงานสูงฟังเพลงเพราะๆที่ทำให้คุณรู้สึกดีผ่อนคลายอยู่กับกลุ่มคนดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกถึงพลังงานบวกหาเรื่องหัวเราะให้มากๆดูซีรีส์สนุกๆก็ได้นะให้คุณหัวเราะเยอะๆให้มีความสุขนั่นแหละค่ะ vibration หรือแรงสั่นสะเทือนหรือความถี่ที่จิตใต้สำนึกของคุณจะส่งออกไปยังสนามพลังงานยัง quantum field เนี่ยมันจะเป็นความถี่ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆและเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในคลื่นความถี่สูง Quantum Field ก็จะส่งสิ่งที่ดีเทียบเท่ากับพลังงานที่คุณส่งออกไปกลับเข้ามาในที่สุดค่ะครูสรุปให้ง่ายๆนะคะจิตใต้สำนึกบวก Quantum Field คือพลังที่สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้เริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้เลยนะคะดูคลิปนี้จบเริ่มฝึกเลยคิดภาพในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดีรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองใหม่ให้เป็นโปรแกรมจิตของความขอบคุณให้เป็นพลังงานดีๆให้หมดเลยแล้วลองดูผลลัพธ์ในชีวิตที่เปลี่ยนไปของคุณคลิปต่อๆไปจะมีความรู้ที่เข้มข้นขึ้นให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ง่ายๆความรู้ฟรีๆที่คุณจะหาดูได้ที่ช่อง I am ava เพราะฉะนั้นกดติดตามและกด See First เอาไว้นะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ I am ava.